ตาม
ครับทุกคนสู้
พี่กระดิ่งเขาจะสืบ
มีคนแอบอยู่ข้างใน
ลูกใหญ่แล้ววะ
พี่ว่าไง
มีคนแอบอยู่ข้างในเมื่อกี้
ขับไปแล้วอ่ะ
เออ
ไอโฟนลบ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 
เออเขาไม่ใช้อีโมเหรอ
ทำไมคนมันน้อยกว่าลูกสี่ทอดสี่โมงเลยวะ
ไม่น้อยมันกระจายมันกระจาย
คนเท่านี้เลย
เมื่อกี้มีมีคนแอบอยู่ตรงเนี้ยคนหนึ่งไงเอ็มดีอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยเขาเขาคุยปงคุยแผนกันนี่รู้ความกันไหมนี่
ต่อยเหรออ่ะลดไหม
เดียวโนเล็บ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มีไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ให้ใส่หมวกกันน็อกอีก
ลืมไปแล้วไงลืมใส่หมวกกันกันหัวแตกไปแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกแล้วพี่พี่โฟนพี่หวังเปลี่ยนชุดไม่ทันนี่โดนปรับกี่บาทพี่โฟน
โดนเหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เขาบอกไปแล้วสาม
เออก็เดินขาดแล้วน้อง
คอยดูหมวกชมพูตายหลังสุดเลยหมวกแข็งจัด
ไม่แต่เรากูถ้าเกิดผมผมล้มพี่บินหิ้วผมด้วยนะพี่ชาย
ใส่หมวก
เราเห็นกันอยู่แล้วเนาะ
อ่าถูกพี่
ไม่ไม่แต่คุณแนะนำให้ใส่หมวกพับจีนะ
สบายอะไร
ใส่หมวกพับจีนะพับจีโซนใส่หมวกใส่หมวกพับจี
เพราะว่ามันมันเล่นตอนคืนมันมองยากนะเว้ย
มันจะมืดเสื้อมันจะเป็นสีเดียวกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าโดนยิงล้มคือมึงมองไม่เห็นเลย
อันนี้คือเราเราจะ
ไอ้บอกไม่ใส่หมวกอ่ะเพื่อน
เกมฟรีเกมฟรี
อันนี้ไงนี่ไงแมสมึงไงอันนี้กลับไง
เอาโบมึงยังไม่ออกแก๊งหรอเพื่อน
ออกแล้ว
โอ้แล้วเรามาเจอกันได้ไงอ่ะ
ไม่กูไปใช้ชีวิตหลังเกษียณมาเพื่อนตกปลา
โอ้มึงไปใช้ชีวิตหลังเกษียณมามึงไม่บอกกันเลย
ก็บอกแล้วไปใช้ชีวิตหลังเกษียณ
งั้นกูจะเป็นเสือคนสุดท้าย
อะไรอ่ะ
ไม่มีหน้ากาก
อ่ะลูกนี้เราใจเย็นนะ เอ็ม ดี แม่งลืมจัดเลยว่ะเฮ้ย
เรานัวก็ได้วงนัวเลย
ใครใครมีข้าวป้าขอข้าวเลยดิ
กระเป๋าอะไรครับ
หนึ่งสามหกสี่ค่ะขอบคุณครับ
ถ้าเราวงนัวเราถ้าเราจะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขอเปิด เอ ดับเบิลยู
ครับ
ไม่มึงอยู่ตรงไง
ไม่เราเราก็แพร่เชื้อไปเลย
ไม่ไม่แต่แต่ตอนเปิด
คนลบลบใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่าไปเปิดแต่บนเ
อ่าแต่เรื่องที่ที่พี่กระเด็นบอกนะที่พี่พี่กระเด็นบอกเมื่อกี้ว่าเราเล่นเต็มที่เหมือนเดิมเล่นจุดสิบเลยเล่นเต็มที่เหมือนเดิมแต่บางคำที่ไม่เนี่ยก็ไม่ต้องพูด
คือถ้ามึงเผลอถ้ามึงเผลอกดออกกูก็เอาขาดนะ
โอ้โหใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
ต้องตามนั้นต้องตามนั้นเพื่อน
แม่
สามสิบเก้าคนไม่ยังคนแบบยังไม่กดออกอ่ะมึงกดออก
ไอ้เหี้ยคนเหมือนเหมือนเหมือนมึงถือถุงมือทานอสอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ต้องจริงจัง
พร้อมดีดนิ้วตลอดเวลา
ไม่ฝนตอนนี้คนเรามีกี่คนเพื่อน
ไม่รู้กูไม่นับ
ไม่ถูกถูกแล้วเว้ยพอเมื่อเมื่อวานเที่ยงคืนกูเข้ามากูเผลอกดออกกูว่าโดนเช็คขาดต้องรับสภาพ
เราสามแปดเราสามแปด
ขาดนี่คือถ้าขาดสองรอบก็หนึ่งติ๊กนะสามติ๊กก็มึงก็ไปคุยกับพี่มึงเอาว่าจะออกไหม
โอเคครับสามสามติ๊กรับโชค
ไหนพี่มึกอยู่ไหนพี่มึกอยู่ไหนอ่ะ
แน่ยืนอยู่หน้าปั๊มยา
ผมผมอยากผมอยากให้คิดอะว่าถ้าพี่มึงโดนโดนหนึ่งติ๊กสามติ๊กนี่คือต้องทำไง
รอนะไม่ทุกคนรอ
ไม่พี่พี่หมึกก็ต้องทำอะไรแบบ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้พี่
ออกก็แตกดิ
ต้องแดน โอ ซีหน่อยอ่ะ
ถ่ายตูด โอ ซี ลงไหมหรือว่าไง
ออกก็แตกอ่ะ
เอางี้เต้นเต้นโกโกวาโชว์หน้ากล้อง
เออ
แตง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 หญิงแตงหญิงแตงหญิง
เออแต่หญิงตีมก็ได้
ศูนย์จุดแปดเลยเหรอไอ้เหี้ย
อันนี้น่าสนใจ
แต่งหญิงไงมันไม่เสียหายเลยนะ
มึงลองแต่งไม่ได้บอกไม่เสียหายไอ้เหี้ย
เสียหายแล้วพี่เสียหายแล้วเสียหายแล้ว
เหี้ยไม่เสียหาย
ไม่เสียหายพอตอนพี่พี่เอิร์ธบอกว่าลองแต่งไม่เสียหายแล้วเสียหายแล้วพี่ไก่บอก
เริ่มเสียหายว่ะไม่พี่มือเขาน่ารักไงเขาไม่เสียหายหรอก
เฮ้ยเราเราถอยมาไหม
การินอยู่ไหนอะการิน
การินน่าจะทำ YouTube แบบว่า
ว่า
ตอนไหนอะขอ
ว่าว่า
เพลงก่อนเดี๋ยวลืมดู
สวยจัดเลยมึงไม่ไปเซ็ตวะ
น่าไง
สองแปด
พี่เราเยอะนะเนี่ยเราเยอะนะเนี่ย
บ้านเสือไม่เอาตลอดเลย
พี่เราเยอะ
เลขอะไรเลขอะไร
หกสองแปดหกสองแปด
เราโคตรเยอะอ่ะ
เพลงไหน
เราเยอะ
เบาตัวเขาลำเบาเพื่อนเบาเบาเพื่อนเบาเบาลำเกิน
เราก็เรา
กูเพิ่งมา
ไม่
เฮ้ยจบแล้วอย่าออกนะเผื่อได้ส่งเงินห้าหมื่นวะเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยวันนี้วันนี้มีวันนี้มีแค่พี่ฟาวเดอร์ลาคนเดียวนะเว้ย
เฮ้ย
มีมีมีสองคนพอ
ใช่ก็พี่มีไปอดอดส่งอดส่งห้าหมื่นนะ
เบาเบาตัวลำเบาโดนไหนเบาเพื่อนตัวล
ชื่นใจ
ไม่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 ต้องพยายามยิงใครก่อนนะแบบเดี๋ยว
ใจเย็นเลย
ำพี่แจ๊คสวัสดีครับพี่เลิฟสวัสดีครับพี่
เราเราไปแย่งงูเห่าหางกระดิ่ง
ถ้าถ้าเล่นวงนัวก็ต้องเล่นวงนัว
เอ้ยเราแจก
วางหมดเลยได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเอ้ย
เอาแล้ว
บอกให้นะคือวันเนี้ยคือคือวันนี้เราจะได้ดอกเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเรามาน้อยแต่เราเก็บได้วันนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูขอแจ้งข่าวพระราชสำนักหน่อยสมสมมุติถ้าถ้าเล่นแบบเล่นวงนัวแบบเมื่อวานอ่ะเราเน้นชุบเยอะๆเยอะๆนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่
ไม่ไม่มึงฟังกูมึงฟังกูมึงชุบนอกวงได้เว้ยมึงสู้นอกวงได้เฮียชัวร์เลย
เร็ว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 ดูดูดูรอรอรอ
ไม่ช้อนไม่ช้อนไม่ช้อน
ไม่ช้อน
ไม่ช้อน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 
เอาดีพี่หมึกเอาดีพี่
แต่ไม่ต้องช้อนหรอกถ้าถ้าเขาอุตส่าห์เล่นเนี่ย
เราเราไปตรงต่อไหมพี่
เอาอะคุณเอาคุณจะตีสามทีอะ
ลองรุ่นรุ่นเล็กเกินไม่มันมันน่า
รอรอรอได้รอได้เราเราไม่ซ้อนเขารอรอเลยรอรอ
เฮ้ยเพื่อนเราเมอใครเมอ
แล้วเขายิงไอ้เอาดิ
ไม่ใช่ใจเย็น
พี่เลยพี่เลย
ไปไปโอ้ยเฮียเอ้ย
เอาเนี่ยมันจะเป็น
กูสั่ง
ไม่ได้ทำรายการนี้เฮ้ยมึงกลับเลยมึงกลับเล่นทำรายการ
เล่นกันเล่นกันเล่นกัน
เฮ้ย
กินกันไป
เฮ้ย
ไหวไหวไหวสวยสวย
พี่ชุบดีพี่ชุบดีพี่ชุบดี
กากินังกลับมากากินังกลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาก
กากินังกลับมากากินังกลับมากากินังกลับมาโหลกลับมากลับมากลับมาก
ลับมาพี่กลับมา
เพื่อนเรากลับมา
หน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กลับมากลับมากลับ
กากินังกลับมา
กลับมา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 แฝง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไปไปเรียกนู้นหน่อยไปเรียกตรงนู้นหน่อยไปเรียกตรงนู้นหน่อย
ไอ้เฉินก็ใจร้อนเกิน
เอากูบอกแล้วก็มันยิงกูก่อนไอ้เหี้ยทำไง
โอเคโอเค
ไม่เป็นไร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 
มันไม่ได้เล่าตอนนั้น
เวลานี้แหละพี่เวลาเหมาะแล้วเหมาะแล้ว
ด้านซ้ายเพื่อนโดนอะ
ซ้ายมือเขาทำอะไรกันตรงนู้นวะ
กลับกันยังกลับ
เปลี่ยนมีดเป็นตะชุบ
หลบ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 
มีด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 
หลังมาหลังมาหลังมา
หามีดมาเล่นหามีด
ที่หลังที่หลังที่หลัง
ตายแล้ว
กันให้กันให้
เขาไม่เดี๋ยวเขา
ชุบมึงไหนชุบมึงไหน
กันหน่อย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 กันกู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 ได้ยินเสียงไหม
เพื่อนโดนปิดข้างหลังเพื่อนโดนข้างหลังอ่ะเพื่อนโดนข้างหลังไอ้เป้ชุบมาดิเพื่อนโดนเพื่อนโดน
อันนี้ชุบยังมีคนชุบยัง
พี่พี่ไป
เฮ้ยอะไรนอกวงอะไรเนี่ยแข่งกันเหรอ
สภาสภาพี่สภาพี่กายใจเย็นพี่
อ่ะโทษโทษโทษทีครับโทษทีครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมชุบหมวกกันน็อกใครผมไม่ลืมนะบ้านเราอ่ะบ้านหมวกกันน็อกสีชมพู
เราอยู่นิ่งแล้วเขามายิงเรา
อ๋อโอเคพี่กายผมไม่มีลืมนะแค่นั้น
อย่าว่างงุ้นอย่าว่างงุ้นนี้นะมึงลองเข้า YouTube แล้วมึงลองดูช่องป่าโจ
นัวอยู่เลยเฮีย
กูตอนแรกกูงงจัดเพื่อนบอกอย่าเพิ่งเข้าสักพักเข้าแล้วก็บอกกลับมา
เออ
เออไม่งหลายอย่างจริงพี่
งงจัด
เฮ้ยคือเมื่อกี้คือกูกูไม่อยากให้เล่นซ้อนเฉยๆคือเมื่อกี้มันมันแค่มันแค่เฉินมันโดนยิงเฉยๆกูเลยบอกเอ้ยใจเย็นใจเย็นก็เลยวิ่งเรียกเรียกกลับมาเมื่อกี้ไม่อยากให้เล่นช้อนส่วนส่วนเรื่องไอ้โจอ่ะขอขอคนที่แบบว่าโตๆอ่ะพูดกับมันหน่อยแม่นี้ไม่สมควรจริง
มันเปิดกล้อง
เมื่อกี้มันเข้า airdrop มาบอกแล้วนะ
ไม่พี่ปรับนี่ผมปรับไปแล้วพี่ผมตั้งกดไปแล้วพี่ไม่มาก็สามหมื่น
แล้วก็ๆเออก็นั่นแหละก็คือคือปรับมันอ่ะสามหมื่นมันไม่ได้เงินที่เยอะแต่อยากให้แบบผู้ใหญ่ไปเตือนหน่อยพี่โชว์พี่ก้าวพี่ซานเรียกเลยพี่วิน
ผมครับ
ผมครับผมครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ไปกินนังเช็คชื่อเช็คชื่อมามารวม
มาเช็คชื่อหน่อยเว้ยขออนุญาตดูดีว่ากี่สล็อตวันเนี้ย
เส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 ไอ้เหี้ยเสสัตว์เสบ้านเหี้ยเสบ้านเหี้ยเส
บ้านโคน
เสธรรมดา
โอเคบ้านเสธรรมดาพี่เสต้องใส่ไข่นะร้านบ้านเนี่ย
บ้านขุนบ้านขุน
บ้านเสืออยู่นี่บ้านเสืออยู่นี่บ้านเสืออยู่นี่ดูผัดอยู่ดูผัดอยู่
พี่พี่เฉินพี่อยู่แลนด์ปะ
ใช่พี่ใช่
อยู่แลนด์อยู่แลนด์
พี่อุ้มพี่อุ้มผมหน่อย
ไม่ใช่ดิพี่อยู่
สรุปบ้านเราชื่อบ้านอะไรวะเนี่ย
ใครอยู่แลนด์ปะ
พี่อยู่พี่พี่อยู่พี่อยู่
อยู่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 
พี่ไปแกะเท้าพี่พี่อุ้มผมกลับแลนด์หน่อยเสร็จแล้วไปปล่อยแลนด์อะผมจะเมือ
พี่พี่ไม่ใช่อยู่แลนแดง
เบเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเริ่มกิจกรรมเลยนะสองล้านไอไอซีสองพันโอซีเลยนะ
ไม่รู้โดนไหมเบโดนไหมพี่เปาอ่ะ
สามสี่ห้า
ไม่พี่เปาเกี่ยวอะไรกูล่ะ
ไม่รู้ว่ากูโดนไหมเหวี่ยงมึงอ่ะ
เออเขาหาย
เออ
โดนปะ
ไม่โดนยังไม่ตีใครเลยตีจัดเลย
กูโดนเพื่อนแทงตายอ่ะ
พี่เอ้ยคือกิจกรรมกี่โมงพี่ผมต้องไปข้างนอกว่ะ
บ้านพี่ค่ะครับ
กี่โมงพี่เอ้ย
ไม่เอางี้กูกูถามพวกมึงถามถามถามความสมัครใจทุกคนจะเอาวันนี้หรือจะเอาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์พี่
วันอาทิตย์ดีกว่า
บ้านพี่มีเก้าคนเลยเหรอ
วันอาทิตย์ครับพี่วันอาทิตย์ครับพี่
ตกใจหมดขาใครพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
พี่พี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็กอยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่น้องนี่นี่
นี่ไงออกแก๊งไง
ถ้าอยากได้เป็นวันอาทิตย์ยกมือ
พี่พี่พี่คนละนะ
บ้าน เบ้พี่พี่จะเรื่องก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยเช็คชื่อก่อนที่มึง
เอออยู่อยู่กูอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพี่ว่า
โอเค
เสร็จแล้วไปไปแล้วนะผมไปข้างนอกมาหนึ่ง
เออ
พี่ไม่ต้องขาดใครบ้างเลย
เอิร์ธ
คอปบ้าพี่หวัง
มันอยากเป็นวันอาทิตย์กันนะทำไงเนี่ย
เอ้ยไอ้หวังมึงต้องบอกนะเว้ยมันต้องมาดอกอ่ะหลบไงได้ยินไหมเนี่ย
ใช่ใช่
รู้แล้วรู้
ไอเรื่องปรับตันเรื่องปรับตันมันใช่แต่ต้องให้เหมือนที่ป้าบอกให้คนโตๆไปคุยกับแก
ใช่ต้องให้คนโตไปคุยมันหน่อยกูกูอยู่เท่ามันมันไม่ฟังหรอก
พี่หมึกรอบแรกพี่พี่หมึก
กูอยากให้มาอย่างนี้ทุกวันเลย
รอบรอบแรกมันแค่
กี่คนมีคนวันนี้มีคนครับ
ขาดแค่สี่คนพี่
อุ้ยไม่ไม่ทั้งหมดมีคนตรงเนี้ยทั้งหมดมีคน
เออไม่รวมสองเรามีสามสิบแปดลบสี่สามสิบสองคน
สามสิบสองต่อให้มีสองคนก็เป็นสามสิบสี่วันนี้ส่งเงินแสนหนึ่งปกตินะครับ
ฮะแก๊งสล็อตเรามีสามสิบแปดนะ
สามสิบแปดเอาลบสี่
ไม่ก็ตามที่พูดไงสามสิบหกเท่านั้น
ไม่ก็แบบใช่เราต้องสามสิบหกเท่านั้น
สามสิบสี่
อ่าจบแล้วไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้มึงตรงนี้มึงมีสามสองถูกไหมมีสามสองอ่ะกูบวกให้สองคนสองคนที่หายไปสามสองเป็นสามสี่ก็ไม่ถึงสามหกอยู่ดีถูกไหม
โอ้
เสียหายหลายแสนเลย
อย่างนี้ก็
ต่อให้ต่อให้หวังเข้ามาก็เป็นสามสิบห้าก็ขาดคนหนึ่งอยู่ดี
เจอกูก็นึกว่าไม่จะได้ส่งเงินน้อยแล้ววันนี้
ว่าพี่เอาหน้าที่นี้ฝากใครดีพี่วิน
พี่วินอยากพูดน่ะ